ก็ได้ สาวสิ่งสาวสิ่ง ไอ้หนุ่มรถไถ <laughs> ขับโดย
ลงจอดลงไทย
บ่าว โอ๊ตเยาชาแนลค่ะ ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้วพี่น้อง
ลง
โอ้ฟ้าได้ขาดอยู่
ไทย
อันนี้คุณพ่อนี่ลุยนะคะกำลังเห็นอย่างมาไง
โลกา
<laughs> โอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้ยหน้าแรง
โอ้นี่กาพี่น้องไปตะลุกไงดอกสูบน้ำมาใส่
ได้สูบเอาได้สูบเอา
<laughs> ฝนตกอยู่แต่ว่ากับบ่มีน้ำพี่น้องได้สูบเอา มาเดี๋ยวจักหน่อยเฮาสิมาลกกากันเนาะค่ะบัดเดี๋ยวบ่าวนอนนาไปจอดรถก่อน
สิร่วมมึงก่อน
โอ้
ลกก็ได้อยู่ดอก
กีบใหญ่ๆติ ยังสองให้นี่บ่
เออ ต้องไว้ระดับสองให้นี่
โอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวจักหน่อยเฮามาลกกากันนะคะ
เดี๋ยวมันสิเริ่มดำหน้าเป็นจังได
<laughs>
ลกได้ว่ามาก
แม่นอยู่แหล่อยู่ได้ยังนี่
ง่ายอยู่
ฟ้าฝนเป็นใจแล้วพี่น้องเห็นเฮาดำหน้าเพิ่นก็สิตกลงมาให้หน้าเฮางามเนาะพี่น้องเนาะ ไปค่ะเดี๋ยวไปชม การลกกาของเฮาเลยค่ะ บรรยากาศพี่น้อง ท้องให้ท้องหน้าเนาะค่ะ ฝนฟ้าก็กำลังมาแล้วพี่น้อง ดำหน้าตากฝนแท้ๆละมื้อนี้ <laughs> ไปพี่น้องอันฟังตรงขามเนาะค่ะหน้าเพิ่นก็สวยงามแล้ว ทุ่งนานะคะสีเขียวงามอันมองกลางนั้นมันสีอ่อนๆเนาะเพิ่นก็ตัดเนาะค่ะมองมันอัน บ่งามเพิ่นก็สิตัดให้มันอันบงออกมางามๆนะคะ บรรยากาศท้องในท้องนานะคะติดบ้านนะคะ นี่แหละค่ะกาเดี๋ยวเขาจะมาเขาก็จะไปลกกากันนะคะ
เฮ็ดหยังวะค่ะเฮ็ดหยัง โอ้บ่ได้เอาใจโอ้ยเหี้ยวะ จักบาทได้เลย บ่ก่อนสิเป็นคนไทย ฮะบ่มีไผไทยเจ้าบ่ก่อนสิไทย
บ่าวนอนนามาลงทั้งที จะมาลงทั้งที
ลงแขกนะคะลงแขกนะคะ ลงกาดำหน้าลงแขกค่ะพี่น้อง
มันลงไงเหรอ
ง่ายง่ายบ่ได้นี่ง่ายบ่
ไม่ข่อยอยากลกมีน้ำ อยากลกมีน้ำ
ง่าย ว่าไปง่าย แล้วอย่างว่า
ลกยากบ่
ขาด
คือเลยเนาะคือลกเร็วเถอะเนาะ
อ๋อ คนเศร้าลูกเศร้าหน้าก็เฮ็ดเป็นอยู่
ใช่กันพอดี
เป็นอย่างเดียวเด้
มันก็อยากลงอยู่ดอกขอท่าไทย
โอ้ยบุญตาย เส้นทางตา
สองข้าง มีอย่างเดียว
เส้นพักเลยมา
สะก่อนสะก่อน
มัดอยู่
เอา เตะไฟเตะบ่
แบบดีพี่น้องเฮ็ดทุกอย่าง
ข่อยย่านหัวข่อยเปียก
หน้านาเฮ็ดนาเกี่ยวของ
แต่กลับหัวเปียกไปอีกเลย
เรียบร้อยพี่น้อง
ได้ค่ะพี่น้ำนะข่อยลกอันนี้เตะอยู่
ขึ้นหอดบอพี่น้องแต่น้อยๆขึ้นพ่อบอไปหาโลกาจ้ะ
มันจะกี่ตัว
สมัยตะกี้มัดละบาท โอ้โหดีต้อมไปลงมาใส่อีกนั่น เดี๋ยวแล้วมาใหม่นั่น มามัดอย่างไม่แอบมัดคอกำปั้น เอาลบเป็นกำลังใจ
แจ้งให้เนาะแจ้งให้เที่ยงเนาะคนเนาะ แต่แจ้งให้เที่ยงที่ข้างดี
เอากับเป็นผู้ไทยเนาะ เดี๋ยวไทยแหละต้องมาจะสีลงไปหนอ
แจ้ง ให้บุญตังเลย
ลงที่ดีเลยมันขาด
ยังก่อน แจ้งดีเนาะ
น้อย ตั้งใจไว้บ่
โอ้ยทำเป็นโคตรเตะกาเนาะ
เบื้องหน้าที่เราเบื้องหน้า เบื้องหน้าเขาเรื่องนี้
อันนี้บ่ติดไฟนี่ก็ได้ ก่อนไว้ตั้งรักเลย
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งตอน
แน่นๆเลยมัดเนี่ย โอ้มุนบ่โทษ
ตาของพี่นั้นหวานเหมือนน้ำตาลกับน้ำอ้อยอันน้ำสมัยใจลายใจตาแต่เป็นภาษาเอ๊ะว่าใจตา
สีสัน <laughs> ว่าต้องเปิดวิทยุฟังยาก มีหมอลำลำอยู่
ลกไปหลายเที่ยวมันเหลือกับมุด
ได้หรอบ่อ่ะกินน้ำ
มุดบังสาเมียน
อีกคนละสองมัด อีกคนละสองมัด
ห้องไปคืนละละโอ๊ตใจเอาสู้ๆ
ได้
ห้องไปคืนละละ
โอ้ยก็เป็นจังซี่หน้านี่
เอาเฮ็ดเวียกจะยืนอยู่ซื่อ บ่าวนอนหน้า
เฮ็ดอยู่จ้า
บุญสั่งบ่
สั่งตัว
ปาดปาด ปาดหัวมันแล้วก็เสียไปดำต่อได้บาดนี้พี่น้อง
อันนี้หัวเจ้ามันสิเละบ่ บ่เบิดดอก
พอบ่เนาะ
เอาบ่เบิดดอกเดี๋ยวมาใหม่
จะกลับมาอีกรอบนึง
เดี๋ยวลองเบิ่งน้ำหนักก่อนมันสิไปเฮาได้บ่มันสิห่วยบ่
หาบกาพี่น้องบ่หาบเด้สมัยนี้
เดี๋ยวโยมกันนะ
เขียนเอาไหม
<laughs> หามเอาพี่น้องนักหลาย
แบกเอาแล้วพี่น้องเอ้ย นี่นะครับ เดี๋ยวเหลือบ่เป็นหยังเดี๋ยวข่อยย่างมาดอก เอาอีกที่ไปได้ล่ะ ไป
เมื่อแล้วเข้ากันหิวเอาอะไรบ่เนี่ย
เดี๋ยว
ละลายบ่เนี่ย
หลายมัดอยู่เด้
นี่หิวสิไหม ไปดำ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  ไปดำบัน นี่แหละครับวิถีอีสาน
ครับพี่น้อง กล้าเฮาก็มาฮอดสถานที่แล้ว
กินน้ำก่อนพี่น้อง ห้องเบิดอ่ะ ไปเอาน้ำมาอีกแซ่ตู้มา ลกกาแล้วแล้วพี่น้องเดี๋ยวจักหน่อยเฮาสิลงไปดำหน้าได้บาดนี้ กำลังเศร้าเมื่อย
ขาปั่นพี่น้อง
เสียงงานรถไถกับสิบ่ได้ยินปานใดเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจังไปดำ
เพิ่มพลังซะก่อนได้ก่อนสิลงให้นะ
บ่แม่นเด้ ตะพัดลง ตะพัดลงมาคือจะมีแต่กินรถบ่ได้เฮ็ดงานอยู่
อุ้ย
ฮะ
มึงบอก กูว่าขายหรอก
อ้อปงกวางอ๋อ
อยู่เดี๋ยวกูจะเอามาใหายกว่า
มา พี่น้องเบิ่งข้างหลังพี่น้องพี่น้อง
แต่กินไร
เอา ยุ้ย
โลกบ่ว่างดอก
มันเนาะ
เพราะเดี๋ยวพยาบาล
อันนี้เราก็สิมาบังงู เอาไปเปล่า
ไม่ทายแล้ว
หมดใส่แมมเด้ ใส่เห็นแบบบ้าน มันบ่ได้มาตัวเด้อ
สวัสดีค่ะ
ไปแล้วอันนั้นน่าจะเดินแบบหรือยังเลยล่ะกูว่า
มึงที่หลับกูแต่งมาน่ะ
ใครจะเป็นภาษาใส่สุดอันมา
กูว่าในตัวกูบอกกันว่าแม่ลีมาดำหน้าซอยในเด้อมือนี้
กูหยานมันบ่มาน้ำกู
กูว่าเลยว่าคอนเทนต์อย่างไรกูว่าให้มาดำหน้าซอยซื้อมันว่าสิเขามาเล่นน้ำกูกูเลยว่าพอดีละมาดำหน้าซอยกูกูว่า
พี่น้องมาดำหน้า
กูหยานมันบ่มาน้ำกู มันแห้งหัวดีฝนตกนอนเฮ็ดเอสเลดอยู่
พยาบาลมาแล้ว
ไม่ทายซื้อไหน
ใช่มองนี่ล่ะ
จ้า
เดี๋ยว
อีอุ้มมึงสิ
เอิ้นแจนหน้ากากลงมา
แบบนี้บ่
จับกูบอกว่าจับเอาอะไรมากมันสิไข่
ในบ่บานนี่
อ่าได้
แล้วก็ดึงขึ้นบ่
แมนถอดออกถอดออกที่ร้าน
เออ แค่ตัวนี้บ่นี่
กันเสียบลงไป
ถือบ่นี่ คือเป็นหลุมบ่นี่
นี่เอิงสิลานี่เอานี่ปุ่นนี่ลง
คือพอสมัยตะกี้เนี่ย
ถือบ่
เฮ็ดกินบ่น้อบ่ลืมข้าวหรอก
เดือกเดือก
มันคือบ่ตรงแถวหมู่บ่นี่
<laughs> สับวางเอาสับวาง
จีแดกต้องเลิกเด้อมันสิตาย เอา ขอมือหนึงพ่อ
แกะแล้วก็ขึ้นเลย
นี่เหรอ แจ๊ะแล้วขึ้นเลยใช่ไหม
แกะแล้วขึ้นเลย
นี่
ถือบ่วะ
จะเป็นวางเลยสิล่ะมันจะบ่ได้กินข้าวด้วยนะพยาบาล
อ่ะ
คิดคือตาบักฮอดนี่นะ
อ๋อตาบักฮอดเต
เจ้าค่ะ
นี่
อย่างนี้บ่
ลงมาลงมาไอ้
ถือบ่
เออนั่นล่ะบ่เฮ็ดไปเลี้ยงหน้ากระดานลงมาสิแม่เฮ็ดเคลื่อนพญายลุยนั่น
ที่ทางนี้บ่
แม่นเออเฮ็ดเลี้ยงหน้ากระดานแล้วก็ลงไปเรื่อยๆจังซั่นเอา เจ้าค่ะ
นี่ ใส่ลงมาผิดที่หลังแม่ลี
โอ้ยอยู่เมียงนอกโดนไม่เคยดำนา
อยู่เมืองนอกโดนบ่
ถ้าอยู่ฟินแลนด์โดนบ่
อยู่ฟินแลนด์โดน บ่ได้กินข้าวด้วยกินขนมปังด้วยอยู่เมืองนอกนะ
เป็นตมแบบนี้
จักถือบ่ถือพี่น้อง ไม่ใช่ไร
เดือดสับวางลงไปเลย
โอ้ยขี้เล็บกูไม่ตะขี้ตมบัดนี้ ลุยกระบอกคนในที่ละลุย
ถือบ่นี่
เดือดดำรอด
คือน้ำหลายแท้ มันสิบ่ลอยขึ้นบ่
นะไปนะมันก็สิบ่ฮอดก้อนหมู่ตัว ก็สิบ่ฮอดก้อน
ตะกี้เคยดำอยู่พี่น้องสมัยตะกี้สมัยโดนแล้วประมาณ10 กว่าปีแล้ว สมัยพันเถ่าพี่น้อง ตอนนี้พันเถ่าดิ หลายคนบน ว่าปวดหลังเว้ย
การรับเชิญมา
ไปดำไปดำคาง
เออพยาบาลฟินแลนด์
ข่อยเฮ็ดใกล้คนบ่นี่ใกล้กันคนบ่นี่
เข้าต้นใดต้นของเฮาจื้อไว้เด้อ
ฉันสิมาเกี่ยวเอาดอกมึงฉันเฮ็ดนี่ อย่ามาเกี่ยวเอาเด้อ ต้องหัดไว้นะครับเพราะว่าอนาคตเราจะเป็นเกษตรกรแล้ว แล้วก็จะดำนาเอง เกี่ยวข้าวเองนะครับผม
บ่ใส่รถเกี่ยวบ่
บ่ใส่รถ ฟาดเอาแล้วก็ตำ
นอนหน้าฟาดเอาบ่
แม่นหน้าฟาดเอาให้หนีได้เดี๋ยว
ให้เดียวนี่นะ เรารู้ซึ้งถึงความลำบากของชาวนานะครับ
เข้ากลางเลยเอาเพื่อนนี่
ล่าสุดซื้อมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งว่าน คันนี้ดี บอกที่ลุยผ้าข่อยไปซื้อเป็นบ้าผ้าข่อยไปซื้อ ขี่มอเตอร์ไซค์มาหาเขาสองรอบร้อยเขาซื้อก็ซื้อ
พาไปซื้ออย่างฉันก็บอกว่าอย่าซื้อขี่น้ำกัน
ว่าขี่รถเอาไปขี่ไปข้างหน้า
วิบากบ่
ไปตะกี้ออกมาหาฉันบอก
แข่งกันด้วยนะ ไปบ้านเขาเรียกพอดีเขาโดดกันแข่งกันเท่าไหร่
ต้องเฮ็ดเนิ่นอันนั้นเด้เนิ่นอันเอาไว้ขี่อ้อม
แค่นี้หลายคันเลย แข่งกันเลย
ห่างๆนะพี่น้อง นี่ลุยชาแนลได้กล่าวไว้
ห่างๆจังแล้วไว้ ครึ่งแล้วครึ่งแล้วพี่น้อง ครึ่งให้แล้วไป ขึ้นมากินน้ำข้าวนึงพี่น้องลงไปสู่ต่อ หลังสู่ฟ้านาสู่ดินพี่น้อง ไป บ่เฮ็ดหน้าก็บ่ กินข้าวพี่น้อง เพื่อสิได้กินข้าว